ผมวันนี้นะครับเราก็จะมาเจอกับเซียนพระนะครับ เป็นเอาง่ายๆว่าฉายาพี่เขาในวงการก็ ในสายใต้เนี่ย FC สายใต้ไม่มีใครไม่รู้จักนะครับพี่อ้วนสวนผักนะครับรองนายกสมาคมพระเก๊นะครับ วันนี้มาดูกันว่าพี่เขาจะห้อยพระอะไรนะครับสวัสดีครับพี่อ้วน
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ดูได้เลย วันนี้ผมทำคอนเทนต์
อืม
ดูพระในคอเซียน พี่อ้วนถึงจะขายพระเก๊แต่ห้อยพระแท้หรือพระเก๊พี่
เล่นพาแท้พี่แท้
โอเล่นพระแท้อยู่แล้วอันนี้ไม่คอนเทนต์เฉยๆใช่ไหม
คอนเทนต์
โอ้
กลัวคนเบื่อไงบอย
โอ้คนเบื่ออ่ะผมขอดูพระพี่หน่อยเพื่อเขามาดูพี่
ย่อยๆไม่มีอะไรหรอกพี่
นี่พระในคอพี่อ้วนสวนผักนะครับมาดูนะพระอะไรบ้าง
ปู่โต๊ะ 17ลายเสือไง
โอ้ ปู่โต๊ะนะครับ นี่เป็นเหรียญเสมาหลวงปู่โต๊ะนะครับ ปี17นะครับ แล้วก็เป็นน้ำเต้าดูดซับหลวงพ่อสดวัดปานานี่รุ่นไหน
รุ่นหลังนะรุ่นย่อยๆรุ่นสาม
นี่รุ่นใหญ่เป็นรุ่น3รุ่น4แล้วใช่ไหม
ใช้พุทธคุณอย่างเดียวพี่
แล้วอย่างเงี้ย
ใช้
เบี้ยอะไรเนี่ยหลวงปู่หง เบี้ยแก้หลวงปู่หงอันนี้อะพี่
ย่อยๆไม่มีอะไรหรอก เอาใหม่ไม่มีอะไรหรอก หลวงปู่บุญมา
โอ้หลวงปู่บุญมาหลวงพ่อสำเร็จ
นั่นแหละ
อ๋อถือว่านี่นะหลวงพ่อสำเร็จ
ย่อย
ชุดนี้ก็ถือว่าพี่ว่าก็ต้องแบบว่าคร่าวๆแล้วกันเพราะว่าพระย่อยเนี่ยพุทธคุณก็หลักล้านเหมือนกันู
ๆถ ก
ขอให้เป็นพระแท้ใช่ไหม
ถูกไม่จำเป็นต้องแพงมาก
อันนี้ ไม่จำเป็นต้องแพงมากขอเป็นพระ
พอแพงมากเราจะปล่อยหมด
เอาแพงมากเราก็ขายเอาอะไรวะ
<laughs> เราเป็นพ่อละ
ก็เหลือที่อันที่ห้อยนี่คือติดมือขายไม่ได้
ไม่ชอบไงใช้พุทธคุณ
ชอบอ๋อชอบพุทธคุณจริงก็เอาติดมือวะ <laughs> นี่นะของแท้นะครับพี่อ้วนนะครับสวนผักก็ถ้าตีราวๆนะชุดนี้ก็น่าจะอยู่ประมาณ
<laughs> สี่ห้าหมื่น
30,000 ประมาณ50,000 บาทประมาณ50,000นะ
พอแล้ว
50,000 บวกลบพี่อ้วนว่าแค่นี้ก็พอแล้วถ้าเยอะกว่านี้พี่อ้วนจะขายกิน
หากินหาตัวเลข
พี่อ้วนค่อยว่าแต่ตัวเลข แน่นอนจริงโอเคพี่อ้วนขอบคุณมากครับนะครับ นี่เลย
มากเลย
พี่อ้วนสวนผักนะครับของแท้นะครับ นี่เลยรองนายกสมาคม
เล่นพระแท้
ฝากไว้หน่อยฝากไว้หน่อย
ฝากไว้นะครับอ้วนสวนผักนะครับใครมีพระจะปล่อยบอกได้นะ
ต้องเป็นพระแท้ใช่ไหม
ปล่อย พระแท้ครับรับเช่าพระแท้ฝากบอยก็ได้ปล่อยบอยก็ได้
โอเค
ครับผม
ครับ